หงแดงลิเวอร์พูลกับการเยือนจ่าฝูงจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมนที่สถิติ สิบ นัดล่าสุดต้องบอกว่าโหดมากคำถามคือลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บผลการแข่งขันกลับมาได้หรือไม่คลิปนี้ผมชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบนะครับกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คุณเห็นด้านนี้นะครับโดยเฉพาะ YouTube นะไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับและหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ผมช่วยโปรโมทก็สามารถติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้เช่นกันอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะครับเริ่มมีคนติดต่อมาแล้วแต่ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะยังไงใครจะเป็นเจ้าแรกก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับโอเคเข้าเรื่องครับเมื่อวานนี้ผมลงสถิติไปนะครับว่าสิบนัดล่าสุดของปารีสเนี่ยพวกเขาชนะรวดสิบนัดโดยยิงได้ สี่สิบประตูและเสียไปแค่เจ็ดประตูโดยมีคลีนชีทถึงห้านัด หลายคนก็ถามผมว่าแล้วลิเวอร์พูลไม่มีตีนเหรอครับแล้วคิดว่าปารีสจะชนะลิเวอร์พูลได้ง่ายๆเหรอครับไม่ครับแค่เอาสถิติมาเพราะจะบอกว่าผมก็เห็นแฟนลิเวอร์พูลหรือหลายๆคนบอกว่าปารีสยังแพ้อาร์เซนอลอยู่เลยผมยังเห็นอาร์เซนอลชนะปารีสแบบไม่ยากเย็นอยู่เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปารีสณนาทีนั้นที่เจออาร์เซนอลกับปารีสณนาทีนี้ฟอร์มไม่เหมือนกันนะครับณนาทีนั้นปารีสแซงต์แชร์แมนเนี่ยในแชมเปี้ยนลีกยังอยู่ท้ายๆอยู่เลยครับและเขาเพิ่งมาเร่งฟอร์มได้ในช่วงท้ายที่ถล่มซิตี้ไป สี่สอง และชนะสตุตการ์ด สี่หนึ่ง นะครับซึ่งสิบนัดล่าสุดกับฟอร์มร้อนแรงอันเนี้ยมาเป็นการบ่งบอกว่าพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่โมเมนตัมกำลังดีมากๆฟอร์มกำลังดีมากๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจะรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นรองเยอะหรือว่า ปารีสถล่มลิเวอร์พูลแน่ๆคือแค่สถิติตัวเลขที่เอามาฝากกันเท่านั้นนะครับทีนี้ไปดูที่สถิติฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างไหมลิเวอร์พูลเนี่ยเอาแค่สิบนัดล่าสุดเนี่ยทุกรายการพวกเขาชนะได้หกนะครับเสมอสองและแพ้สองโดยการแพ้เนี่ยก็คือการแพ้พรีมันแล้วก็แพ้ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนนี่แหละนะครับในแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายแต่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังของลิเวอร์พูลเองก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะชนะซิตี้และนิวคาสเซิลมาแบบไม่เสียประตูเลยเกมรับกำลังมั่นใจแบบสุดๆและกำลังต้องมาเจอกับเกมรุกที่มั่นใจแบบสุดๆของปารีสเช่นกันผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกมากแน่นอนครับทีนี้ผมพาไปดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงของทั้งสองทีมนะครับปารีสเนี่ยจัดเต็มอัตราศึกครับดอนนารุม่ามาควินยอสปาโชฮาคิมี่เมนเดสหลุยวิติงยาเนเวส ควารัสเคเรียเดมเบเล่แล้วก็บาโคราในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมแอบเซอร์ไพรส์นะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับอันนี้คือของ WhoScored นะครับมาในระบบ สี่ สอง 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 โอ้โหผมนึกถึงลาฟลังนิดเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆอาร์เนอร์สล็อตจะจัดชุดนี้ไหมนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับเซนเตอร์ฟันไดคู่โคนาเต้ซ้ายเป็นโรเบอร์สันขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับกลางสองตัวแม็กซ์ลิเตอร์แล้วก็ไลอันคาเฟนแบกนะครับกลางลูกสองตัวเป็นลุยดีอาร์ตแล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาลาห์หน้าสองตัวนะครับเป็นโซบอสไลแล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนผมก็เชื่อว่าสุดท้ายอาร์เนอร์สล็อตไม่น่าจะจัดชุดนี้ครับก็คงเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามปกตินั่นแหละนะครับโดยอาจจะสลับผู้เล่นไปเล็กๆน้อยๆรูปเกมครับหลุยส์ เอนริเก้บอกแล้วว่าพวกเขาจะเล่นเกมรุกคือสำหรับผมเนี่ยลิเวอร์พูลน่ากลัวจริงครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สวนกลับดีมากและเป็นทีมที่เกมรับกำลังมั่นใจมากแต่ในเมื่อทีมของหลุยส์ เอนริเก้เนี่ยปารีสเองก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจและฟอร์มกำลังดีและได้เล่นในบ้านด้วยและวันนี้มันบังคับว่าควรจะชนะไม่ใช่ควรจะชนะสิมันต้องชนะลิเวอร์พูลให้ได้ครับเพราะถ้าวันนี้คุณเสมอหรือแพ้การไปเยือนแอนฟิลด์คุณจะไปมองโอกาสชนะเนี่ยมันมีครับแต่น้อยกว่าวันนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ปารีสต้องลงสนามด้วยความคิดที่ว่าฉันต้องชนะให้ได้และถ้าเป็นไปได้ต้องชนะเกินกว่าหนึ่งประตูด้วยไม่งั้นผมยังรู้สึกว่าการที่ปารีสชนะได้แค่หนึ่งประตูมันไม่ได้ปลอดภัยเมื่อไปเยือนแอนฟิลด์นะครับสิ่งที่จะเห็นคือผมเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตจะไปแบบรัดกุมและไม่แพ้ไว้ก่อนคือไม่ได้หมายความว่าต้องการแค่ผลเสมอนะครับแต่การได้ผลเสมอที่ปารีสวันนี้ผมมองว่าเป็นความน่าพอใจสำหรับแฟนลิเวอร์พูลและตัวอาร์เนอร์สล็อตเองด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งทีมเล่นด้วยความรัดกุมหนึ่งทีมเล่นเพื่อชนะสุดท้ายผมเชื่อว่าคู่นี้จะมีสกอร์กันเยอะและจะยิงกันทั้งสองฝั่งสุดท้ายผมเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์แมนเนี่ยจะเสมอเป็นอย่างน้อยถ้าจะมองมุมของทีมจะชนะผมเชื่อว่าวันนี้จะเอียงไปทางปารีสก่อนนะครับและเดี๋ยวนัดที่สองถ้าลิเวอร์พูลแพ้ก็มาแก้ตัวในแอนฟิลด์แต่ถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลเสมอได้ที่แอนฟิลด์ชิวๆครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะ